งานประกวดที่สวนสัมภารนะครับ เป็นงานใหญ่มากนะครับ ผมได้มีพระอยู่องค์หนึ่งเป็นสมเด็จวัดระฆัง นะครับ เดี๋ยวกลับกล้องไปดู นี่ฮะ ผมได้ส่งพระหนึ่งองค์ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เช่ามาแพงมากครับ ในราคาห้าร้อยบาท เรามาตรวจสอบดูครับว่า ซื้อพระตามแผงข้างทางราคาห้าร้อยบาท จะแท้หรือไม่แท้เดี๋ยวไปดูกันครับ ตามมาดูครับ
เดี๋ยวครับพี่เอ๋ครับ
ถึงนะครับดูโต๊ะที่สองนะครับ
รวมไปในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เป็นทางองค์การของโรงพยาบาลแห่งนี้ ที่กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมการกุศล เหตุนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติและ
มาอยู่แล้วอาจารย์
ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์
มาอยู่นี่
ตั้งแต่เช้าได้ประชาสัมพันธ์กันในเรื่องวัตถุประสงค์ของการจัดงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านพันจ่าอากาศเอกสุวิทย์วงศ์ อาจารย์วันชัยสอนที่ทอง คุณไก่คุณร้อยนนท์คุณวิชา
สวัสดีครับ
นะครับของวัตถุประสงค์ไป นะครับเหตุนี้นะครับผมก็นำเรียนมาอีกนิดหนึ่งว่า ด้วยเหตุนี้นะครับ พี่น้องชาว
อันนี้อันนี้อันนี้เป็น
ที่มาร่วมกิจกรรมการจัดงานประกวดพระเครื่องครั้งนี้ นะครับก็มีโอกาสที่
สองรายการ
จะได้ทำบุญร่วมด้วยช่วยกัน
สองสี่
อัตราการส่งพระเข้าประกวดสี่ร้อยบาททุกรายการ นะครับ อัตราสี่ร้อยบาททุกรายการ
อย่าทิ้งผิดนะ
ตั้งแต่โต๊ะหมายเลขหนึ่งจนถึงโต๊ะหมายเลขสุดท้าย
ครับขอบคุณครับ เอามีโชคชิงโชคนะครับ
รางวัลท่านก็จะมีโทษ นะครับ
เขียนรายละเอียด ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ใบประกาศนียบัตร และ
การบริจาค
เมื่อกี้ได้
และการประมูลพระเครื่องเมื่อคืน
ลองส่งพระดูแล้วนะครับเราเช่าพระมาห้าร้อยบาท
นะครับก็ถือว่าได้ร่วมกิจกรรมอันเป็นกุศลด้วยเช่นกัน
เรียบร้อยครับ ลงหลุมครับ พระไม่แท้นะครับ
ฉะนั้นครับท่านผู้มีเกียรติ